สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็เอาเพื่อนๆมาให้ดูวันนี้ครบรอบหนึ่งขวบสำหรับน้องแคลร์นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะจัดงานกันนะคะไปดูบรรยากาศคนครบรอบหนึ่งปีของน้องแคลร์ค่ะสวัสดีค่ะเบบี้แคลร์ ไฮ สวัสดีค่ะวันเกิดหนูน้อยนะคะวันนี้นะคะเบบี้แคลร์ อ่าวันนะคะ ให้ดูบรรยากาศ นะคะนี่หนึ่งปี Happy Birthday ของขวัญจากคุณย่า ของคุณพ่อคุณแม่ เนี่ยแล้วก็ได้เช็คเงินสดหนึ่ง หมื่นห้าพันบาทจากคุณย่านะคะ แล้วก็มีบรรยากาศเริ่มตั้งแต่ เดือนแรก เดือนที่สอง เดือนที่สามพัฒนาการ เดือนที่สี่ เดือนที่ห้าที่หก นี่เลย อืมเป็นคุณพ่อ ครบสิบสองเดือน งานตกแต่ง birthday Happy Birthday ด้วยบอลลูน เนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะ นอกจากนี้ในโซนของบ้านก็ตกแต่ง ด้วยบอลลูน หน้าบ้านก็มีบอลลูนค่ะ หน้าบ้านก็มีบอลลูน ไปดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มฉลองกันนะคะ โซโลได้อะไรเป็นของขวัญคะ อ๋อ อ่าสวัสดีค่ะนี่นี่โซโลกับพี่กุ้งนะคะ โอ้ เพิ่งจะตื่นนอน อะไรค่ะ มาโอ้ยอายค่ะอาย ได้ได้เบบี้โอ้ก็มีทีวีค่ะ อ่าหนูจะเอาเค้กไหมลูก เอาเค้กไหมมันจะกินคัพเค้ก โซโล่ come to get cake. ว้าว ได้เวลาเปิดของขวัญแล้วค่ะ มีของขวัญจากพี่ กุ้งโซโลด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย อันนี้ของขวัญจาก Oh no.
Oh my, is that for exercise?
โอ้
<laughs> Can't start too soon. Is that?
โอ้
Aw,
หนูได้อะไรคะ
that looks like a dumbbell.
อืม How they going to work?
Oh, I'm not sure. Let's see. Maybe it has batteries in it. Probably.
ว้าว ขอบขวัญเอ่อขอบคุณของขวัญจากพี่กุ้งนะคะ เป็นฟาร์มกับ the dress ไว้
Some clothes. Very nice.
อือหือ
Oh, that is adorable.
น่ารักจังเล
Thank you so much.
ยขอบคุณมากค่ะ
Thank you so much.
หนูน้อยแคลร์ได้อะไรลูก โอเค now the next one ดาดา
Oh, you're good, sweetie. I'm putting this away.
Keep the bowl, daddy.
Yeah.
Christmas uh, coming. <laughs> หนูเปิดของขวัญเอง ดาดา look at that, look at that.
Ah, there you go. This is one that I got.
ได้อะไรคะ เปิดดูซิลูก ดาดา the one that wrap all the present. คุณพ่อนะคะ ห่อของขวัญทุกอย่างคุณแม่ จัดงาน And grandma. โอ้มา
Have to come out
<laughs>
I'll let you.
โอเค
You have to film it.
อ่ะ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  keep on daddy daddy. อือฮึ
Mm.
Is it in Africa?
No, that's from uh, Grandma. Or that one might be from Race and Reese. Riley Race. Reese. Kind of lost track of where the cards went.